ต่อไปนายแพทย์ประสงค์ บูรณ์พงศ์
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายแพทย์ประสงค์ บูรณ์พงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย จากจังหวัดนครพนม กับผมมีเรื่องปรึกษาหารือเรื่องความเดือดร้อนของ ผู้นักธุรกิจท่าทำดูดทราย ในจังหวัดจากจังหวัดทางเหนือ ลงมาถึงจังหวัดนครพนมไปมุกดาหาร บึงกาฬนะครับสำหรับที่จังหวัดนครพนมนั้นมีเขตที่จะต้องทำประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแต่มันมีปัญหาเรื่องคำสั่งครับคำสั่งของประเทศเราว่า จะต้องทำท่าสะดุดท่าทรายเนี่ยห่างจากฝั่งเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรแต่ฝั่งแต่เป็นคำสั่งเฉพาะไทยนะครับไม่ใช่ ที่เราปฏิบัติได้เพราะเหตุจากการกระแสน้ำจะทำลายกัน กลับเรียนว่าในเรื่องนี้มีความเดือดร้อนของนักธุรกิจมากเพราะข้อที่หนึ่งก็ต้องสั่งซื้อทรายจากลาวข้อที่สองก็นักธุรกิจนักธุรกิจไทยตกลงกับลาวทำด้วยกันแต่ให้เสียค่าเสียผลประโยชน์ให้แก่ประเทศลาวประการที่สาม ต้องเสียค่าใต้โต๊ะกับเจ้าหน้าที่ของไทยซึ่งมีทั้งทางกระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมโดยตมมีคณะกรรมการทั้งหลายเป็นที่เดือดร้อนมากทำให้เศรษฐกิจของเราเสียหายเพราะว่าต้องซื้อต่างประเทศมาต้องมาทำก่อสร้างกับต่างประเทศทั้งหมดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากจึงมากราบเรียนท่านประธานว่าขอให้แก้ไขในเรื่องนี้ด้วยถ้าพูดถึง การมาการทำให้เขื่อน ทำให้กระแสน้ำ ฝั่งเสียหายนั้นก็เป็นโดยหนึ่งธรรมชาติก็เกิดขึ้นอยู่ได้สองการสร้างสิ่งซึ่งเรียกว่าสร้างเขื่อน
วันนี้เลยเนี่ย
สร้าง ท่าเรือก็เกิดขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะครับอย่างฝั่งประเทศไทยเนี่ยบริเวณ
ต่อเนี่ย หาที่เอา จัด สภาพร่างกายก่อน
อำเภอท่าอุเทนนะครับท่านประธานครับไปโดนดูจะ
จริงๆพูดถึง
มียอด ยอดเจดีย์อยู่กลางน้ำนะครับประมาณห้าร้อยเมตรครับซึ่งก็เป็นเหตุให้ทำให้มีการสร้างเขื่อนบ้านเราขณะเดียวทางลาวก็สร้างของเขา
พูดต่อหน้าพี่โอ๋ ไม่มีอะไร แซวแล้วแซว ไม่ได้ด่าครับ
ขณะเดียวเมื่อน้ำกระแสไปทางลาวก็เกิด เกิดแผ่นดิน งอกในประเทศไทยเช่นเดียวกันนี่เป็นเป็นธรรมชาติครับจึงกราบเรียนไปยังท่านประธานว่าขอให้ทางประเทศของเราได้แก้ไขเรื่องนี้เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนและเป็นธรรมสำหรับประชาชนทั้งในประเทศของเราและประเทศลาวครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ